วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามกิจกรรมที่ถือว่าเป็นผลงานที่ดีเด่นมากนะครับ เกิดขึ้นในงานมหกรรมวิจัยแห่งชาติ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.สามารถโชว์ผลงานที่เป็นนวัตกรรมหยิบยกนำมาฝากในช่วงนี้ก่อนครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.หนึ่งในภาคีเครือข่ายในระบบการวิจัย ร่วมโชว์ 4 ผลงานวิจัยเด่น ในงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ Thailand Research Expo 2022 จัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ หรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว และเครือข่ายในระบบการวิจัยทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด วิจัยเพื่อพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 5 สิงหาคม 2565 ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างสรรค์ผลงาน วิจัย นวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อดูแลรักษาความมั่นคง ระบบไฟฟ้าของประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทย และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปสู่ความยั่งยืนในอนาคต ซึ่งในเวทีมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2565 จะเป็นโอกาสที่ดีที่กฟผ.จะได้เผยแพร่และถ่ายทอดองค์ความรู้ความก้าวหน้าของผลงาน วิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตลอดจนบูรณาการความร่วมมือในการนำงานวิจัยไปใช้พัฒนาประเทศในมิติต่างๆ โดยปีนี้ กฟผ.เตรียมร่วมจัดแสดง 4 ผลงานวิจัยด้านพลังงานไฟฟ้า รับเทรนด์โลกอนาคต ภายใต้แนวคิด นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ได้แก่ 1. ระบบพยากรณ์การผลิตไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน 2. โครงการทดสอบนวัตกรรมที่นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการให้บริการพลังงาน 3. โครงการนำร่องศึกษาการเดินเรือไฟฟ้าเพื่อสาธารณะ และพัฒนาจุดเชื่อมต่อการเดินทาง ล้อ ราง เรือ 4. Smart Energy Digital Platform หรือ NC Platform ภายในงานนอกจากจะมีการนำเสนอผลงานวิจัยในภาคนิทรรศการแล้ว ยังมีภาคการประชุมสัมมนามากกว่า 120 หัวข้อ กิจกรรมการประกวดนวัตกรรมสายอุดมศึกษากว่า 100 ผลงาน และการมอบรางวัลมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2565 ผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมงานภาคการประชุมและภาคนิทรรศการได้ที่ researchxproject.com โดยลงทะเบียนเข้าชมแบบออนไซต์ภายในวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 และแบบออนไลน์ภายในวันที่ 5 สิงหาคม 2565